มาฟังซนจีมยองชี้จองกุกแห่ง BTS คือนักร้องที่ดีที่สุดในเกาหลีใต้ สื่อตีข่าวเตรียมเดบิวต์เดี่ยวในเร็วๆนี้มานัดวันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวค่ะ เกี่ยวกับหนุ่มจอนจองกุกมักเน่แห่ง BTS กันสักนิดหนึ่งล่าสุดทางคุณซนจิมยองนะคะ ผู้กำกับเพลงชื่อดังนะคะ แห่งโทรทัศน์ชื่อดัง KBS ในเกาหลีใต้ ได้ให้การสัมภาษณ์นะคะ แล้วมีการพูดถึงหนุ่มจองกุก ยกให้เขาเป็นนักร้องที่ดีที่สุดในเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งก็ได้ยกย่องประโยคเหล่านี้นะคะ รวมถึงชื่นชมถึงความสามารถทางด้านเสียงร้อง แล้วก็ยังพูดถึงเกี่ยวกับการบันทึกเพลง ซึ่งก็เป็นเพลงเดี่ยวของหนุ่มจองกุกในอนาคตนะคะ พร้อมกับบอกว่าเพลงใหม่ของจองกุกต้องเป็นผลงานชิ้นเอก แน่ใจว่าต้องเข้ากันได้ดี ทั้งวิดีโอและอัลบั้มถ้าพูดถึงการออกอัลบั้มเดี่ยวของหนุ่มจองกุกนะคะ คาดว่าอาจจะมีการปล่อยมาในเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ค่ะที่มีข่าวออกมาว่าจองกุกและแทยองค่ะ จะปล่อยโซโล่ภายในปีนี้นะคะ แล้วก็มีการรายงานว่าจองกุกพร้อมที่จะเดบิวต์เดี่ยวในเร็วๆนี้แล้วค่ะ ในวันที่ 14 กรกฎาคมตามเวลาเกาหลีใต้ อัลบั้มนี้นะคะก็จะมีแท็ก B-Side เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ก็คาดว่าก็จะมีกิจกรรมเดี่ยวทั่วโลกอีกด้วย แฟนๆนี้ก็ต่างรอคอยถึงการเดบิวต์เดี่ยวของหนุ่มจองกุกเป็นอย่างมากค่ะ ทั้งเสียงร้องเต้นมีความสามารถที่ครบองค์ประกอบ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้มีการปล่อยเพลงออกมานะคะ ก็มักจะสร้างสถิติในฐานะศิลปินเดี่ยวอยู่เสมอ แม้ว่าจะไม่มีการเดบิวต์เดี่ยวปล่อยอัลบั้มของตนเองออกมานะคะ อย่างเพลง Still With You My You Stay Alive นี้นะคะ แถมหนุ่มจองกุกยังได้ร้องเพลงฟุตบอลโลกค่ะ 2022 FIFA Qatar World Cup อย่างเพลง Dreamers ซึ่งก็สร้างสถิติครองชาร์ตแบบนับไม่ถ้วน เราก็มารอดูกันต่อไปค่ะ ก็ถือว่าแอดนะคะนำเรื่องราวมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ